ถ้าจะเล่น Zepeto ก็จะกลับมาเล่นนะวันนี้เราก็มาอยู่กับผมกับ beerlyoffunny กันเช่นเคยนะผม มา นี่เราก็นี่เลยนะครับ Solitaire Gamer Thailand นะครับผม เข้ามาเล่นกันได้เข้ามากดติดตาม follow ก็ได้ยิ่งก็ดีนะครับผมติดตามก็ได้ follow ก็ได้นะผม มาเราไปที่วัวนะครับวันนี้ว่าจะมาเล่นเกมที่น่านิยมที่สุดอันนี้ที่บอกผมเล่นนะครับก็คือปาร์ตี้เกมนี่แหละนะ มาเริ่มกันดีกว่านะผมมากด play เล่น เราก็จะเข้าปาร์ตี้นะครับ โอเค มา ดูซิว่าจะใครจะเข้ามาไหม เดี๋ยวกูบอกได้ว่าเน็ตผมกากมันบอกให้เลยนะ <laughs> เน็ตผมกากมากนะผมมันก็จะเข้าช้านิดนึงนะผม แต่ว่าขนาดตัวละครเนี่ยอุ้ย โอ้ เข้ามาทั้งหมดทุกคนเลย โอ้โหโคตรน่ากลัว พี่สูงกว่าผมอีก <laughs> พี่สูงกว่าผมอยู่นะ ผมเตี้ยลงเลย <laughs> โอเคขว้างโดนัทออกไป ก็อย่าไปขว้างใส่คนอื่นแล้วกัน <laughs> เดาวันสตาร์ทมาด้วยกันผมขอแบบ safe ก่อนเนาะเอาแบบ safe ก่อนเนาะเอาแบบ1ก่อนนะแล้วควรจะลง3นะ เราต้องคอยระวังนะเอา3ก่อนเผื่อแม่งบอก บอก แม้แต่ผมจะอยู่ที่ไหนก็ต้องมาดูกันว่าอยู่ที่เท่าไหร่ เอาแบบ safe ก่อน จะมี7บาท ไม่แดกกูหรอก <laughs> มึงลงทีเดียวเฮ้ยต้องการ10ไม่ให้กี่ไปหรอกเสมอกัน โอ้ผมอยู่ที่2เลยนะครับที่3ดีกว่า เสมอกันไง ดูดิ 280p อ่ะแบบ เท่ากันผม50เองโอ้ <laughs> ไม่เป็นไรครับผมจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ผมครับมาถ่ายรูปวัตถุที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วนั่นเอง โดยที่ผมจะถ่ายได้กี่เซนนะครับผม <laughs> Down to start มาเริ่มกันเลย ถ่ายนั่นนะผมเซลฟี่เซลฟี่เซลฟี่กันหน่อยปุ๊บ เท่าไหร่วะเนี่ย2 จุดโอ้ยเฮียอยู่ที่2 <laughs> โอ้ย นะสงสัยหน้าตัวเกมเนี่ยมันขยายมากเกินไปหรือเปล่านะ แล้วหน้าผมต้องไปปรับ หน้าจอใหม่ก่อนตอนนี้จอมันใหญ่มากจอแบบ นับจำนวนของครอบครัวมนุษย์ต่างดาวบอกเลยว่า ดาวแม่งแบบว่านับไม่มั่วที่ไหนเลย นับมั่วนะผม1 2 3 4 5โอเค save ไป1 2 3โอเค ไปเรื่อยๆ โอเค1 2 3ไม่3ตัวอีกเหรอ อีกไหม1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8โอเคไม่มั่วเลย มีตัวไหมไม่มีอ่ะเป็นอีกไป ใครเยอะสุดเนาะ yes แม้ก็ว่าจะอยู่ที่2นะครับผมแม่ โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันต่ออีกนะครับผม นะเล่นกันต่อนะ มา ใครจะเข้ามา เงียบกิ๊บไม่มีใครเข้ามาเลยนะครับผมต้องรอแป๊บนึง ฮัลโหลเซโลมันยังไม่โผล่มาเลยนะ มาแล้ว เงียบไหมเพราะว่าเน็ตอินเทอร์เน็ตผมช้ามากเลย นะก็ต้องรอไปสักพักก่อนนะอินเทอร์เน็ตผมกากนะครับผม มาแล้ว คือตัวชุด มันยัง โหลดไม่เสร็จเลย อ้าว เอ้ยทำไมมันมีผู้หญิงหมดทั้งสองคนเลยวะ โอ้โหสวยขนาดนี้อย่า แต่ว่าถ้าไปเขาก็แต่งสวยเหมือนกันนะ ของผมเนี่ยดูแบบ แบบ safe เลยอะแบบ อ้าวผมออกไปแล้ว แมวน้อยเฮ้ยคนไทยหรือเปล่า แบบ โอเค มาดูนี่จะเป็นยังไง อาจจะโหลดช้าหน่อยแม่งแบบว่ามันเป็นแบบไม่วับให้มา ก็ตุ่มสีเขียวที่เดียวกัน น้องสวยป่ะ มาดูกันโอ้ยโอ้ไม่มาพลาดเลย นะบอกว่าเราที่ถามเห็นไหม โอ้ ผมได้ที่สองนะ ผมได้ที่สองอ่ะ อ้าว ผมได้ที่สองได้ไงอ่ะ ไม่เป็นไร มา พูดว่า ตัวสูงไปหน่อยนะ <laughs> ผมจะเตี้ยลงเลยอ่ะโอเคมา ปั๊บ กดไม่ทัน ได้ไหมโอ้โหมันเลยจากอยู่ที่สาม <laughs> กดปุ๊บ ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่สามนะอยู่ที่สาม ที่สามที่สองนะ ที่สองที่สองที่สอง อย่าให้โดนจับเพราะกำลังทำภารกิจอยู่อ๋อกำลังแบบ ความลับความลับความลับ หนีสิรออะไรอ่ะ หนีทำไมล่ะหนีสิ เอ้ยจะไปเดินเข้าไปทำไมอ่ะ จะวนเดินวนวนวนแล้วแหลกแหลกผมแหลกแหมแหลกเฮ้ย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 กูโดนเต็มๆเลยไอ้หนู เจ็บนะ กูจะยืนแบบเนี้ยดูสิ มันเจ็บนะ โอเคอันยังไงก็อยู่ที่ เห็นไหมภาพไม่ขึ้นไม่รู้เป็นอะไรครับผมช่วยบอกแก้หน่อยครับผม มันเกิดอะไรขึ้นนะครับผม คือมันไม่โชว์รูปตัวละครให้ครับผมคอมเมนต์กันหน่อย มาเป็นรอบสุดท้าย บึ้น ทำไมฮะ อ้าว โอเค ครบ4คนแล้ว โอ้โหทำไมมันมีผู้หญิงหมดเลยเนี่ยนะไม่เจอผู้ชายมั่งเลยอ่ะนะ เจอแต่ผู้หญิงอ่ะ หลดท่อนไม้ที่กิ้ง <laughs> เห็นรูป เอ้ยไม่ได้แดก ไม่ได้แดกไม่กูก็แหลก ไว้ ไม่ได้แดก แม่ อ้าว กระโดด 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 แน่ก้ม กระโดด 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 ก้ม กระโดด ก้ม ก้ม เสมอกัน โอ้ เกมนี้สนุกนะ เราไปเล่นเกมปาร์ตี้เกมก็ได้นะผมสนุกสุดกดตุ่มหยุดนาฬิกาเพื่อจับเวลา ที่นาฬิกากำหนดให้ พูดถูกหรือเปล่า โอเคมาผมสีแดงนะ แล้ว to start 8 นาที โอเคได้ละ เปิดมา yes โอ้ย7 นาทีเหรอผมว่าน่าจะนับผิดว่ะกำลังนับอยู่ในใจ มารอบสุดท้ายเป็นอะไรเนาะ เป็นอะไรเนาะเป็นโดนัทเหรอโอเคกดตุ่มสีเดียวกับเป้าหมายที่จำกัด นึกถึงเกมไอ้นี่เลยนะเกมอะไรสักอย่างนี่แหละเราต้องมากดตุ่ม จบ จบนะครับผมโอเคไว้แค่นี้กันนะผม บ๊ายบายตอนนี้อย่าลืมซับจะใครด้วย